ไป
ขึ้นรถขึ้นรถได้บ่
ขึ้นรถตั๋ว
เอาเลยครับมีผู้ใดนั่งไปอีกบ่
ไป ไปดู location นะคะ ไปหยอง โอ้หยองเพิ่นว่า
Location ไปได้กันทีละบ่ไปบ่
ไปอยู่บ่ครับไปแล้วอยู่บ่ครับ
เอาบ่แม่นหม้องเพิ่นนั่งบ่
มามาเล่นด้วยกันก็ได้คันบ่ได้มีงานมีงานบ่ล่ะบ่มีก็มาเล่นด้วยกัน
ฮะ
เดี๋ยวผมไปเอานี่ก่อน
เดี๋ยวบอสโจนั่งเสร็จละ
เอาย้ำเลย
นั่นติเพิ่นสินั่งนี่บ่ว่าจั่ว
อืมบ่เพิ่นว่าเพิ่นเอารถเบนซ์อิหยังไปบ่คิดว่าเอารถเบนซ์ไปเอาเอาเพิ่นซื้อเบนซ์
เอารถเบนซ์ไปสิไหนน่ะซื้อเบนซ์
ก็เลยก็เลยว่าเอาบ่โจเพิ่นสิขี่รถเบนซ์ไปบ่
เอาบ่โจนั่งไสคะนั่งนี่บ่
ก็เลยว่าเอาบ่โจจะขี่รถเบนซ์ไปบ่เอารถเบนซ์ไป ก็เลยว่า
เอารถเวียน
ก็เลย
เอารถเวียน
เก็บไปแต่หัวเว้นเดียว เอารถเบนซ์ไปเลยเอาเพิ่นจะขี่รถเบนซ์ไปบอกก็เลยยับ
แล้วนั่งกันเรียบร้อยสามคนพร้อมนะ
ก็เลยยับมองนั่งให้อะนะ
ผมลาไปแล้วครับ
มามา
ไป
เดี๋ยวถามอีกที
ไปเบิ่ง location
เห็นว่ากระเป๋าอ่ะ
ให้ลืมของเด้อ วันนี้มาดู location เราไปดู location ถ่ายซีรีส์พรุ่งนี้
พรุ่งนี้จะตกเรือฝน
อืม
คุมือมันตกบ่
ภาวนาเอา
บ่รู้บ่บ่ตกครับบ่ตกแต่ว่าครึมๆ
โซนนี้บ่เหลือ
มันตกกับไปปล่อยๆแล้วมันบ่นั่นไหน
ยันฝนกับยันแดด
แต่มื้อนี้อะแดดสุดมื้อนี้
นั่นสั่น
อันนี้เราก็หลังจากไปเบิ่งโลเคชันมาเด้อค่ะ เราก็มาประชุมใหญ่กันกับนักแสดงทั้งเบิดเลย สาวน้อย เดอะซีรีส์
ส่วนเรื่องที่สาม
เพราะว่าปกติไอ้แล้วก็เห็นของของมีเอ็มวีอันนั้นอันนี้มาแล้ว
ปกติก็เฮ็ด MV อยู่แล้ว พวก MV พวกละครสั้นผู้ใดจ้างก็เฮ็ดโฆษณาอิหยังเฮ็ดอยู่แล้ว หรือว่าเล่นละครทำคิวบู๊แอคชั่นพวกกีตาร์ให้อ่ามันจะเป็นหนังใหญ่ๆแอคชั่นฟอร์มยักษ์ก็จะมีโอกาสศิลปินดังๆก็จะมีโอกาสร่วมหลายหลายเรื่องเฮ็ดมาเกือบ20 ปี แต่บัดนี้มาเฮ็ดพวก MV มาเฮ็ดพวกหนังสั้นอย่างเสียนะพอพอรู้สึกว่าทำแล้วมันสนุกยิ่งเป็นหนังบรรยากาศอีสานเนี่ยมักก็เลยเฮ็ดเรื่อยๆนั่นแหละก็เลยได้มีโอกาสร่วม
ก็จะขึ้นบ่เป็นแบบคล้ายๆละครคุณธรรมที่บ่
แม่ ครับแล้ว
เอาตรงๆคือต้องถึงกูไฟนะแต่ว่า
ละครคือ
อันนี้คือต้องตลกฮาฮา
อ่าลงมักเมียเพื่อน อันนี้ผมสิว่าบริบทคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าเรื่องเล่าวเป็นยังไงส่วนบทหรือคำพูด เดี๋ยวเขาจะไปเจาะอีกทีหนึงครับ เป็นบอกเป็นภาษาอีสานก็ต้องตกใจ มันเป็นภาษาสดของเราอยู่แล้ว มันคุยง่ายตอบกันไปตอบกันมาอย่างสินะครับ ครับ เรื่องแรกเมียเมีย
อย่างนี้แหละ
อันนี้อันนี้ฉากที่เราเพิ่มเข้ามามันมันอาจจะไม่ออกแย่กันไปกระตอกไม่ตอกขอตอกหยังปึ๊บทีเดียวบอโจเพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นก็ใส่ผู้นึงให้ไปเอา
เรียกเขาอีกแล้ว
อ่าไม่ตอกนะ
ค่อนค่อน
ค้อน ค้อนตอกตีตะปูกับเมียอ่าสมมติใส่อ่าของยาวไปเอามาเนี่ยอืมข่อยบ่ไปดอกใส่ผู้น้องกีตาร์แต่เสียเอกนี่ออกออกไอเดียนี่ปึ๊บให้เข้าไปเองก็ได้ อุ้ยโทษทีโทษทีขามาฉากหนึง.